หนุ่มกรรชัยปัดเป็นผู้ใหญ่เคลียร์ใจเล่าอาการนายณภัทรครั้งเจอล่าสุด นาทีนี้ต้องบอกเลยเลยค่ะว่าน่าจับตามองกันทั้งวงการกับประเด็นความรักของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและนายณภัทรที่หลายคนกำลังจับตามองว่าเลิกจริงหรือแค่ข่าวลือ แน่นอนว่าก็มีชาวเน็ตบางรายโยงไปถึงแม่หมูพิมพ์ผกาว่าอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญของเรื่องราวนี้หรือเปล่า ล่าสุดทางด้านเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดเบอร์หนึ่งได้ออกมาเผยคำพูดของหนุ่มกรรชัยหนึ่งในคนที่รู้จักกับใบเฟิร์นและนายซึ่งได้ออกมากล่าวในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนหลังมีกระแส เป็นผู้ใหญ่ช่วยเคลียร์ให้ทั้งสองฝ่ายกลับมาเข้าใจกันโดยเผยว่า เรื่องใบเฟิร์นกับนายไม่รู้เรื่องจริงๆข่าวที่ว่าผู้ใหญ่เคลียร์ให้ไม่เกี่ยวกับพี่อาทิตย์ก่อนไปขับรถด้วยกันมานายก็ดูร่าเริงนะปกติไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มีคนโทรมาถามพี่เยอะมากแต่พี่ไม่รู้เรื่องจริงๆพี่ไม่สาระแนโทรไปรู้ของเขาไงปัญหาคือเราไปยุ่งอะไรกับเขาไงรอให้เขาออกมาพูดเองฝากถึงนายและใบเฟิร์นต้องออกมาพูดให้เร็วที่สุดไม่งั้นมันจะทำให้คนคิดไปต่างๆนานาแต่ก็ให้เวลาน้องกันนิดนึงเพื่อจะคุยหลังบ้านกันอยู่ ยังไงก็รอให้แม่หมูกับนายออกมาตอบนะคะแฟนๆอย่าเพิ่งด่วนสรุปและตกใจไปเลยค่ะยังไงก็ขอให้เป็นเรื่องที่ดีค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ